ผมไม่ได้ชอบ Converse เลย แล้วผมไม่เคยมี Converse มาก่อนด้วยแม่งโอเคเลยอะจริงๆ มันดีเลยอะแม่งนิ่มเลยแล้วแบบ ผมจะมาชี้เป้าไว้เพื่อนๆวันเนี้ย คือ Converse X Kitty ในราคาที่ไม่ถึงพันนะฮะ แล้วร้านอยู่ในกรุงเทพและเป็นของแท้นะครับ
D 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 J A E. D J A E.
กราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอาร์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คือ วันว่างๆนะฮะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมาครับ สงกรานต์แม่งไม่มีที่เที่ยวเลยเว้ยเพื่อนๆวันว่างใช่ไหมวันหยุดสงกรานต์เราก็ทำได้แค่แบบไปเดินช้อปปิ้งกินของอร่อยๆอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้ฮะเข้าเรื่องเลยละกันคือด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ Converse เพราะว่า Converse รุ่นเก่าๆพื้นมันจะแข็งมากนะเว้ยเพื่อนๆแต่วันเนี้ยผมไปได้ Converse ตัว collab มานะฮะ เป็น Converse X Kitty นะครับ แล้วที่ความเป็นที่เป็น Converse Reuse ใหม่นะฮะ ที่เอามาทำใหม่คือพื้นมันนิ่มเว้ยเพื่อนๆ หลายๆคนทราบแล้วใช่ไหมว่า Nike มา take over Converse ไปนะครับ พื้นข้างในมันก็จะนิ่มขึ้นเยอะเว้ยเพื่อนๆ คือที่ใครเคยใส่ Converse พวกหุ้มข้อรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่าแม่งแข็งพื้นมันใส่แล้วมันจะกระด้างนะ พื้นในตีนเราใส่แล้วมันจะปวดปวดตีนทีเนี้ยผมไปลองเว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยแม่งนิ่ม แม่งใส่สบาย แม่งโอเคเลยอะจริงๆ มันดีเลยอะแม่งนิ่มเลยแล้วแบบ ผมจะมาชี้เป้าเว้ยเพื่อนๆวันเนี้ย คือ Converse X Kitty ในราคาที่ไม่ถึงพันนะฮะ แล้วร้านอยู่ในกรุงเทพและเป็นของแท้นะครับ
D J A E.
Get up, down for the bass and sound. Get up, down for the bass and get, get up, down for the bass and sound. Get up, down for the bass and.
Make it pop on the baseline.
D J A E.
ใครที่รู้จักห้างโชว์ดีซีที่อยู่ตรงพระรามเก้านะผมแนะนำเลยเว้ยชั้นสองเว้ยเพื่อนๆคือตอนนี้เขาลดราคาอยู่เหมือนราคาแม่งเริ่มแบบหลักร้อยแล้วเว้ยห้าร้อยถึง หนึ่งพัน พันกว่าบาทก็มีแต่วันเนี้ย ผมเหมามาสามคู่เลยเพื่อนๆเป็น Converse X Kitty เว้ยตอนแรกผมกะไปเดินเล่นไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ทีเนี้ยเฮ้ยราคาแม่งแบบหกเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ชอบรองเท้ามันแบบจะแบบวู้อย่างงี้ทันทีเลยนะเว้ยเพื่อนๆผมก็เลยไปคือด้วยความว่างาน collab ของ Kitty กับ Converse ที่แม่งมีเกือบสิบคู่นะเกือบสิบสีอะเยอะกว่านั้นอีกแต่พอนี้ผมจัดมาแค่สามคู่เด็ดๆไว้เพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าว่า Converse Kitty ที่ผมจัดมาสามคู่นี้มีตัวอะไรบ้าง ก่อนที่ผมจะไปดูรองเท้าเดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อนแล้วกันกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้มาเพื่อนๆคือกล่องแม่งมุ้งมิงมากอ่ะเออกล่องมันเป็นแบบคิตตี้อย่างงี้กล่องสีดำอย่างงี้เป็นกล่องกระดาษอย่างงี้ปึ๊บ ข้างๆก็จะสกรีนคิตตี้อย่างงี้เป็นโลโก้คิตตี้รู้กันอยู่แล้วนะปึ๊บรอบเลยนี่ Hello Kitty นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไซส์เป็นอะไรแบบนี้นะ นี่ คือเพื่อนๆดูราคาเต็มมันเด สามพันห้านะฮะลดเหลือ พันห้าสิบเป็นเพื่อนๆเพื่อนไม่เอาเหรอ ลดขนาดนี้ราคาขนาดนี้เพื่อนๆราคาแบบย่อมเยาวมากพันห้าสิบบาทแล้วเป็นของแท้แล้วแม่งทนมาก Converse ใครก็รู้ใช่ไหมใส่กันยันลูกบวชอ่ะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้เป็นกล่องกระดาษธรรมดาอย่างผมผมใส่ไนกี้เบอร์สี่สิบสองนะฮะ Converse ผมก็ใส่ประมาณสี่สิบเอ็ดมันต้องลดไซส์ไปเบอร์หนึ่งไม่งั้นมันจะหลวมไว้เพื่อนๆด้วยความที่แบบว่านวมมันบางกว่าไนกี้อ่ะผมพาไปดูรองเท้าเลย ผมจัดมาสามคู่นะเว้ยเพื่อนๆ Converse นะฮะ ผมไม่ได้ชอบ Converse เลยแล้วผมไม่เคยมี Converse มาก่อนด้วยแต่ด้วยความที่แบบผมไปลองที่ช็อปมาเว้ยวันนี้แม่งนิ่มมากผมจัดมาสามคู่ดูคู่แรกเลยนี่ เพื่อนเห็นไหม เห็นปะ เข้าไปใกล้ หัวเป็นคิตตี้ แต่เป็นทรงแบบ All Star เก้าสิบ Converse นะ ผมว่ามันได้ความเก๋นะคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยเป็นสีดำเรียบๆป้ายยังดำเลย ตัวนี้ก็เป็นดำหนังแก้ว ดูนี่ All Star Kitty ผมว่าแม่งเท่นะเว้ยตรงเนี้ยมันได้แบบว่า Man in Black แต่มีความแบบ มุ้งมิ้งอ่ะอยู่ตรงเนี้ย All Star แล้ว collab กับ Kitty ผมว่าแม่งเจ๋งดีนะเว้ยตรงเนี้ยปึ๊บ ตรงขอบยางก็ไม่มีเลยเพื่อนก็ยังเป็น โอ จี ของ Converse เหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็น โอ จี เหมือนเดิมที่แบบ ติดกาวนะครับกาวร้อนลงไปเหมือนเดิมเชือกก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ที่สำคัญมาสำคัญตรงหัวตรงนี้ไว้เพื่อนๆ แล้วเวลาใส่กับเดฟแล้วเขากดส้นตีนเลยเนี่ยเออดูดิ จะออกมาเงี้ยปุ๊บเป็นเหมือน feel แบบใส่พวก Dunk High อะไรเงี้ยเออมันจะมีลิ้นตรงนี้หน่อยหนึ่งเว้ยปกติแล้วดูข้างใน ง้อไง คอนเทนต์เขาก็จะเป็นแบบว่าดาวมุ้งมิ้งของคิตตี้ข้างในนะครับส่วนพื้นก็ยังเป็นความ โอ จี ของ Converse เป็นหนังดิบ นี่ ก็จะมีเขียน All Star Converse All Star นะฮะ ก็จะเป็นหนังดิบสไตล์ Converse เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก รุ่นนี้ไม่มีเชือกสำรองให้มาเว้ยเพื่อนๆ ไม่มีเลย ก็จะให้มาแค่นี้เลย สีดำ แต่ที่สำคัญคือข้างในมันอะ พื้นมันข้างในเนี้ย เฮ้ยแม่งนิ่มมากเว้ย เออ แม่งนิ่มกว่า Converse All Star รุ่นเก่าๆ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆใส่เข้าไปเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรกระด้างตีนเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยแม่งนิ่ม ให้แม่งนิ่มใส่สบาย สบายมากด้วย ผมชมผมชอบนะคู่นี้ นี่คู่ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ on feet ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปทีละคู่ก่อนแม่งมีหลายคู่จัด
D J A E.
โอเคฮะ มาสำหรับคู่ที่สองนะครับเพื่อนๆ เป็น Converse One Star X Kitty นะฮะ คือถ้าเปรียบเสมือนแวน แวนตัวนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นแวน Old School นะ นี่ก็เป็น โอ จี หนึ่งของ Converse เหมือนกันนะฮะ เป็น Converse One Star คือแบบเห็นก็รู้แล้วนี่คือ Converse อ่ะ เออ แม่งเฟี้ยวเหมือนกันนะ แต่อันนี้ X Kitty ก็เฟี้ยวขึ้นอีก นี่เพื่อนๆดู มันเป็นหนังกลับนะ เป็นหนังกลับแบบขยิกขยิกอ่ะ อ๋อ มันได้ความแบบ โอ จี นะเว้ย ผมว่ามันเท่ดี แล้วก็มาตรงนี้ Kitty นะ Kitty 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 เชือกก็ยังเป็น Kitty แล้วผมว่ามันเก๋นะ แล้วก็มี One Star นี่เป็นดาว ส่วนข้างหลังก็จะเป็นนี่ Converse ใช่วะ Converse One Star นะฮะ นี่ ส่วนข้างในก็จะเป็นงาน collab นะ Converse X Kitty ข้างในก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แต่เหมือนเดิมฮะที่ผมเซอร์ไพรส์ Converse รุ่นนี้คือผมลองแต่เอาลองใส่อะข้างในตรงเนี้ย ไอสัตว์แม่งโคตรนิ่ม แม่งนิ่มอะคือแม่งลืมภาพ Converse เก่าไปเลยที่แม่งแบบใส่แล้วแม่งกระด้างกระด้างแข็งแข็งเดินยืนยืนเดินแล้วปวดตีนอะแม่งนิ่มมาก นิ่มเลยอะนิ่มเลยอะที่ผมเคยรีวิวเก่าๆไปนะ ผมว่า feel ใส่แบบ คือถ้าคุณเคยใส่ Converse แล้วคุณจะมีภาพแล้วว่าเฮียใส่ Converse แล้วแม่งเจ็บตีน ลองนะลองคอลเลกชันพวกนี้แม่งโคตรนิ่ม นิ่มจริง ผม confirm เนี่ย นิ่มจริง ผมใส่ ผมไปลองใส่ที่ช็อปปุ๊บผมติดใจเลยเฮียแม่งนิ่มจังวะ คือลืมภาพลักษณ์ Converse เก่าไปเลย นี่ ประมาณแบบนี้ นี่ ก็เหมือนเดิมก็ยังเป็นความ โอ จี ของ Converse ก็จะใช้เป็นหนังดิบเหมือนเดิมฮะ ก็ไม่ได้เย็บเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นกาวสไตล์ Converse ของเขานะฮะ แต่รุ่นเนี้ยมีเชือกสำรองมาให้หนึ่งคู่เป็นสีดำ คือเดิมๆมันร้อยสีดำมาเว้ย แต่ผมมามาเปลี่ยนนี้ผมว่ามันเก๋ดี เพราะไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน ในเชือกมันจะเขียนเลยว่า Converse แล้วก็ Kitty Converse แล้วก็ Kitty Converse แล้วก็ Kitty สลับตั้งแต่หัวเส้นถึงท้ายเส้นเลย ผมเลยเปลี่ยนเป็นเส้นนี้เว้ย ใครร้อยเชือกดำลองเอามาโชว์กันบ้างแต่ผมร้อยเชือกนี้ผมว่ามันกวนตีน เชือกดำมันก็ตัดนะ เออ แต่ผมร้อยเชือกแดง เดี๋ยวผมไป on feet ให้ดูท้ายคลิป
D J A E.
โอเคครับ มาถึงคู่ที่สามเว้ยเพื่อนๆ คือคู่นี้เป็นแบบ จะว่ายังไงดีอะยูนิเซ็กบอกว่าใส่ได้ทั้งชายใส่ได้ทั้งหญิงนะ แต่ด้วยความที่ผมว่ามันโคตรส้นตีนดี มันเป็นหนังแก้วเว้ย พาม นี่ เป็นไง สีชมพูนะเว้ยเพื่อนๆ อันเนี้ย ชมพูหนังแก้วเป็นชมพูนม แล้วดูข้างๆแม่งแล้วก่อน โคตรกวนตีนอะผมว่า มันจะเป็นสีชมพูแบบนี้ ชมพูนมนม นะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะมีหัว นะเฟี้ยว อ้าว อันนี้ไม่ใช่คิตตี้ว่ะ เฮ้ย มันคือตัวมิกกี้เมาส์เว้ย What? ไม่ใช่คิตตี้เว้ยเพื่อนๆ มันคือมิกกี้เมาส์เนี่ย ไอ้สัสนึกว่าคิตตี้ผมดูผิด เอาเป็นว่าผมซื้อมาสามคู่อ่ะ ก็มีคิตตี้สองมิกกี้เมาส์หนึ่งไอ้เหี้ย เออแต่ก็เจ๋งดีนะ น่ารักดี นี่ผมใส่มาแล้วทีหนึ่งมันก็จะเย็นๆหน่อยแต่เป็นสีชมพูนะ ใครที่ชอบแบบสาย swag หน่อยชมพูเงาๆ นี่เป็นหนังแก้วอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Converse All Star นะเป็นหนังแก้ว ดูเชือกซะก่อน เชือกก็จะเป็นออกสีเลือดหมูแล้วก็สลับด้วยสกรีนชมพูรูปดาว มันจะให้มาสองสีไว้เพื่อนๆ ให้สีชมพูเป็นสีหนึ่งแต่ผมร้อยนี้ดีกว่าให้มันตัดกวนตีนดี เดี๋ยวผมไป onfeet ให้ดูกันนะจ๊ะถ่ายคลิป
D J A E.
Get down to the bass and sound. Get up, down to the bass and get get down to the bass and sound. Get up, down to the bass and
Make it pop on the baseline.
Get down to the bass and sound. Get up, down to the bass and get get down to the bass and sound. Get up, down to the bass and
Make it pop on the baseline.
D J A E.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ on feet นะครับ ชอบคู่ไหนกันบ้าง ก็ผมอะชอบทั้งสามคู่เลยนะ ผมเลือกไม่ได้ ผมยืนเดินวนอยู่งั้นในช็อป จริงๆแม่งมีสีเยอะกว่านี้ว่ามีขาว มีม่วง มีเหลือง มีชมพูอ่อนนะฮะ แล้วก็มีแดงอ่อนแบบเยอะมาก ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากซื้อรองเท้าของแท้ในราคาถูก ผมแนะนำเลยโชว์ดีซีชั้นสองนะฮะ จะมีร้าน outlet อยู่นะฮะ ขาย Converse โคตรเยอะเลย แล้วเป็นของแท้ที่ราคาแม่งแบบเอื้อมถึง คือเดินชิลสบายๆ คนไม่เยอะด้วยร้านนี้เดินชิลมากจริงๆ ของดี มีเสื้อกางเกงรองเท้าคือของเยอะมากอ่ะเพื่อนๆลองไปเดินดูกันนะครับ หลายคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับร้านนี้ ถ้าใครรู้จักเราก็ข้ามไปเนาะ ของดีราคาถูกนะครับ ผมแนะนำเลยของแท้ที่แบบราคาไม่ถึงพันอย่างสามคู่เนี้ย ผมจัดมาประมาณ สามพัน นิดๆนะฮะ แล้วใครที่หารองเท้าใส่ ใครที่มีงบน้อยแล้วแบบอยากได้ของดีผมแนะนำร้านนี้เลยโชว์ดีซีนะฮะพระรามเก้าชั้นสองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็มาไลค์คอมเมนต์คุยกันนะฮะ คือถ้าวันว่างข้างหน้าหรือว่าผมมีโอกาสที่ไปเจออะไรที่มันน่าสนใจน่าแนะนำอีก ผมก็จะมาถ่ายคลิปบอกเพื่อนๆอีกนะครับ ส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ